อุปมาชีวิตเจ็ดอย่าง พระพุทธองค์ทรงอุปมาว่าชีวิตเหมือนกับเจ็ดสิ่งต่อไปนี้นะครับ อย่างที่หนึ่งชีวิตเหมือนกับฟองน้ำ ฟองน้ำนั้นเป็นฟองอยู่ไม่นาน ชั่วครู่ก็หายไป ชีวิตของเราก็เช่นกันนะครับ ฟองน้ำเกิดจากน้ำ แล้วก็สลายไปกับน้ำ ชีวิตของเราเกิดจากธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ ที่สุดก็สลายไปเป็นธาตุสี่ อย่างที่สองชีวิตเหมือนพยับแดด พยับแดดนั้นดูเสมือนว่ามีตัวมีตนนะครับ ดูเหมือนว่าจับต้องได้ แต่ก็เปล่า ไม่มีตัวไม่มีตนจับต้องไม่ได้ ชีวิตของเราก็ดูเหมือนว่าทุกสิ่งเป็นของเรา แต่ที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่ตนเราเลย บังคับบัญชาไม่ได้ จึงกล่าวว่าเป็นอนัตตา อย่างที่สามชีวิตเหมือนรอยขีดในน้ำ รอยที่ขีดในน้ำนั้นเป็นรอยอยู่ประเดี๋ยวประเดี๋ยวประดาว เดี๋ยวเดียวก็หายไป ชีวิตของเราไม่นาน ก็จะต้องจากกัน อย่างที่สี่ชีวิตเหมือนน้ำตกจากภูเขา น้ำที่ตกจากภูเขาเนี่ยไม่มีทางไหลกลับ ไม่มีทางย้อนกลับ ชีวิตของเราอายุตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงบัดนี้ ก็มีแต่จะแก่ลงแก่ลง ไม่มีวันกลับไปเหมือนเก่า อย่างที่ห้าชีวิตเหมือนกับชิ้นเนื้อที่หน้าไฟนะครับ ชิ้นเนื้อที่หน้าไฟเนี่ยมีแต่จะหดเข้ามีแต่จะสั้นเข้า เพราะฉะนั้นอายุของเราก็จะสั้นลงสั้นลง อย่างที่หกชีวิตเหมือนกับน้ำค้าง น้ำค้างนั้นต้องแสงอาทิตย์ก็เหือดแห้งหายไปฉันใด ชีวิตของเราก็ถูกชราความแก่ถูกมรณะความตายแผดเผาอยู่ตลอดเวลา ที่สุดก็สลาย สุดท้ายอย่างที่เจ็ดชีวิตเหมือนโคที่ถูกนำไปฆ่านะครับ ทุกย่างเท้าของโคที่เข้าไปสู่ตะแลงแกง ทุกย่างก้าวก้าวไปสู่ความตายฉันใด เราท่านทั้งหลาย ชีวิตก็เดินไปสู่ความตายฉันนั้นเช่นเดียวกัน ดังนั้นท่านจึงสอนว่า อย่าประมาทในชีวิต ให้หมั่นสร้างบุญบำเพ็ญบุญ สร้างบารมี สร้างกุศลกรรมกันไว้ อย่าดูหมิ่นบุญกรรมจำนวนน้อย ว่าจะไม่ต้อยตามต้องสนองผล แม้ตุ่มน้ำเปิดหงายรับกับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง อันนักปราชญ์สั่งสมบ่มบุญบ่อย ทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง ย่อมเต็มด้วยบุญนั้นเป็นมั่นคง กุศลส่งศพสถานวิมานทอง